นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายมหินทาราชปักษาประธานาธิบดีศรีลังกาได้ร่วมกล่าวสุนทรพจน์ภายในกิจกรรมวิสาขบูชานานาชาติครั้งที่ 9 เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าณศูนย์ประชุมสหประชาชาติกรุงเทพมหานคร โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าศาสนาพุทธมีผู้นับถือเป็นจำนวนมากและที่สำคัญเป็นศาสนาหลักของประเทศไทยอีกทั้งในปีนี้เป็นการเฉลิมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอีกด้วยจึงมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้ซึ่งเชื่อว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจะนำความสันติสุขมาสู่โลกได้ด้วยการไม่ใช้ความรุนแรงด้านนายมหินทากล่าวว่าผู้นำประเทศควรใช้หลักคำสอนของศาสนามาเป็นพื้นฐานในการบริหารประเทศเพื่อลดความขัดแย้งและใช้ความเมตตาเพื่อขจัดความเกลียดชังที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งหากทำได้ดังนี้ก็จะนำไปสู่ความสงบสุขในสังคมโลกค่ะ ทางนี้นะคะบรรยากาศภายในงานดังกล่าวมีพระภิกษุสงฆ์จากประเทศต่างๆเดินทางเข้าร่วมงานและรับฟังสุนทรพจน์เป็นจำนวนมากโดยในช่วงบ่ายจะมีการนำเสนอผลสรุปการเสวนาทางวิชาการและการสัมมนาเชิงปฏิบัติการและพิธีปิดการประชุม หลังจากนั้นค่ะในเวลาประมาณ 16:30 น.ผู้นำชาวพุทธจากทั่วโลกจะเดินทางไปยังลานหน้าองค์พระศรีสักยทศพลยานประธานพระพุทธมณฑลสุทัศน์พุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเพื่อประกอบพิธีธรรมยาตราเวียนเทียนและเจริญพระพุทธมนต์พร้อมเจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลและถวายราชกุศลเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและ 60 พรรษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารค่ะ